เอาละครับผมวันนี้นะครับผมก็มาส่งมอบรถนะครับสำหรับเชฟ AVEO เครื่องเสียงแน่นนะครับเต็มลำนะครับก็คันนี้ก็ไม่ได้ออกสื่อนะเพราะว่าเอารถมาทำสีนะครับแล้วก็นะที่เป็นเจ้าของอู่สีนะครับขอ เอาไว้ใช้นะครับผมคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ง่ายๆนะครับจัดแค่2วันนะครับผ่านเลยนะฮะคนนครปฐมคนพื้นที่นะครับซื้อคนเดียวผ่านเลยนะครับวางดาวแค่ 35,000 บาทเองครับคันนี้ผม ขายแค่ 79,000นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสอบถามน้องๆกันนะครับว่าหลังจากได้ลองเล่นเครื่องเสียงคันนี้แล้วเนี่ยแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จากภาพโดยรวมแล้วเป็นไงบ้างนะครับผมน้องๆรู้สึกไงบ้างครับผม
ครับ
เห็นรถคันนี้แล้ว
รู้สึก ชอบมากเลยคันนี้ เครื่องเสียงแน่น
เอารถมาทำสีหลายคันคันนี้โดนสุด
โดนสุดคันนี้ ทำสีรถ กับ เสียช้ำหลายคัน แต่ไม่ชอบเท่าคันนี้คันนี้ชอบ ก็เลย
ก็คือถูกใจอะถูกโฉลก
ถูกใจถูกใจมากเลยครับคันนี้ดีทุกอย่างเลย
ถูก โอเค
ใจมาก
น้องแล้วเรื่องราคาเนี่ยเป็นไงเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยใช้เวลานานไหมบอก FC
ไม่นานไม่นานจัด
เซ็นเมื่อวานซื้อเลยนะ เฮ้ย
เมื่อวาน
เมื่อวานมั้ย
ตอนเช้าเมื่อวานตอนเช้า วันนี้รู้เรื่องแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราเซ็นเมื่อวานเลยไม่ใช่เหรอ
ผ่านเลย เมื่อวานไปสายๆมั้งเมื่อวานสายๆใช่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 เร็วเร็วมาก
เมื่อวาน เซ็นเมื่อวานวันนี้ผ่านแล้ว ใช้เวลา2 วันนะครับเซ็นเมื่อวานวันนี้ผ่านแล้วนะฮะแล้วก็ผมทำโอนให้เรียบร้อยแล้ว
เร็วมาก <laughs> ครับ
นะฮะโอ้เดี๋ยวพาไปดูข้างในแป๊บนึงนะไปก็คันนี้นะครับเครื่องเสียงทั้งแผงประตูแน่นๆเลยนะครับมีไฟด้วยนะครับ นะฮะ นะมีจอนะครับสามารถบลูทูธได้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นตู้ซับนะครับ10 นิ้วนะฮะ10 นิ้วหรือ12 นิ้วแต่มีไฟด้วยนะครับด้านหลังก็มีแผง sound นะครับผมโอ้โหคันนี้เนี่ยพร้อมจริงๆนะฮะผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ผมปิดการขายเนาะสำหรับใครที่ติดตามนะครับก็จะมีคันสีดำนะครับทำสีอยู่นะครับกับน้องนี่แหละนะครับใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็จะมีคันนึงครับที่เป็นติด LPG นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามในช่อง BigChorn รถบ้านใน YouTube เอาไว้นะครับผมและคุณจะไม่พลาดคลิปมาใหม่แน่นอนนะครับวันนี้ผมและน้องครับต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย